เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Zone4 Extreme แล้วก็อยู่กับผมเซลมิคิงเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เราจะมาเล่นห้องแดง Duel Mode ให้รับชมกันนะครับ โดยจะใช้อาชีพ Boxing ตามที่ผมได้ spoil ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ใครที่ได้ดู spoil แล้วเนี่ยก็อาจจะรออยู่นะครับ เป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยเคย request มานานแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าผมไม่มี ID เล่นนั่นเองนะครับ <laughs> ก็คือยังไม่มี ID Box แบบเทพๆแบบที่มันแบบ skill แรงๆอะไรเงี้ย ผมจะเล่นให้มันแบบดีๆนิดนึงอ่ะอาชีพนี้เพราะว่าผมชอบไง ผมก็เลยรอ ID ที่พร้อมแล้วผมก็จะมาเล่นให้เต็มที่นะครับอ่ะก็วันนี้มีโอกาสได้เข้า ID ของชิชิตาเต้นนะครับมาทำคอนเทนต์นะ คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบน่ากลัวมากนะในการเล่น PVP เนี่ยนะครับ ใครที่อยู่ในวงการแข่งจะรู้ดีแล้วว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบนะน่าผวาขนาดไหนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในทีมแชมป์ MRM นั่นเองนะครับผมชิชิตาเต้นหรือว่าพี่เต้น <laughs> แต่ผมเรียกพี่นะเขาโตกว่าผมนะครับอ่ะโอเค ก็คลิปนี้นะผมพิเศษนิดนึงนะครับผมก็ได้เปิดหน้าเปิดตาให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าเห็นโหนกกันแล้วนะครับมีหลายๆคนเนี่ย request มาเยอะให้ผมแบบเปิดหน้าหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอยากจะเห็น react ตอนที่เล่นอยากจะดูว่าตอนผมพูดเนี่ยผมแบบยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเห็นแบบว่าให้เราเปิดหน้าเอาง่ายๆ <laughs> นะครับให้เราใส่ความเป็นตัวเองลงไปในคอนเทนต์ของเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ควรทำตั้งนานแล้วแต่ว่าผมเนี่ยติดปัญหาตรงที่ตัวเองนี่แหละครับไม่มีอะไรเลยไม่ได้อยากจะอ้างอะไรคือเราเป็นคนที่แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะเปิดกล้องเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ขี้อายไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็กล้องก็กากด้วยตอนนี้คือยังไม่มีกล้องเว็บแคมดีๆใช้นะก็เลยทำให้ความมั่นใจเนี่ยมันลดลงไปอีกนะครับผมก็เลยแบบรู้สึกยังไม่พร้อมก็เลยยังไม่ทำแต่ในเมื่อมันถึงเวลามันถึงแบบถึงคราวจะต้องจำเป็นต้องทำแล้วอ่ะก็นั่นแหละนะครับเราต้องเอาใจคนดูบ้างเพราะคนดูเนี่ยเขากดติดตามเราเพื่อจะแบบเพลิดเพลินสนุกกับคอนเทนต์ของเรานะครับเราก็ต้องพยายามอ่านคอมเมนต์คำ request ของคุณผู้ชมแล้วก็เอามาทำตามในแบบของเราให้ได้นะครับผมอาจจะไม่ได้มี react อะไรมากนะครับตอนเล่นนะผมเป็นคนที่แบบนิ่งอ่ะนิ่งอ่ะนิ่งมากจริงๆนะครับเป็นคนที่แบบว่าเวลาอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยคือพยายามไม่แสดงอาการอะไรเลยแต่ว่าผมจะพยายามปรับตัวให้ได้นะครับพยายามแบบenjoy กับมันพยายามที่จะแบบใส่ความเป็นตัวเองลงไปในการทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยซึมซับแล้วก็รู้จักตัวตนของผมมากขึ้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพยายามผลิตคอนเทนต์แบบแนวๆนี้ออกมาให้ได้บ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยอาจจะมีเปิดหน้าบ้างไม่เปิดหน้าบ้างนะครับแล้วแต่ว่าวันไหนเนี่ยผมจะมั่นใจในตัวเองแล้วสามารถมาทำอย่างนี้ได้อีกนะครับ <laughs> อ่ะโอเคก็พูดมาเยอะแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นห้องแดงแบบจัดเต็มเลยนะผมเพราะว่าเราได้ตัวละครที่โหดมากมาเล่นละ skill บวก9นะ boxing ขึ้น D บวก9 DD บวก9นะผมซ้ายขวา D บวก8อะไรเงี้ยคือแบบเป็น skill ที่ค่อนข้างเหมาะสมในการเอามาเล่นมากๆนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็ต้องเล่นให้โหดสมกับตัวละครของแชมป์ที่เราได้ยืมมาเล่นนะครับอย่าให้เสียชื่อเขานะครับ <laughs> อ่ะโอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมจะเล่นออกมาได้ดีสักแค่ไหนนะครับในขณะที่ผมเนี่ยเปิดหน้าให้คุณผู้ชมเห็นด้วยเนี่ยมันจะมีแรงกดดันและทำให้ผมเล่นอ่อนลงหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผมมาก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้มีคนลงมาคนนึงแต่ว่าผมฆ่าไปแล้วเขาไม่อยู่นะ ก็เลย ไม่ได้อัดคลิปไว้นะผม สแปมพลาดครับ ไม่หลอนด้วย พลาดไปหน่อยขออภัย <laughs> รอบแรกนะครับวอร์มก่อนแต่ถือว่ายังได้อยู่นะครับยังจังหวะสแปมอะไรอย่างนี้ combo ยังได้อยู่แต่ก็ยังมีพลาดนะครับผม โอเคนะผมมา ไม่ได้ลงก่อนเลยนะผมไม่รู้ว่าทำไม <laughs> ได้ลงคนที่สองแต่เหลือสองคนก็ยังดี เอา ซะงั้น จะจับเหรอ <laughs> สายนี้สวนไวนะ จังหวะเมื่อกี้เขาเรียกว่าสแปมนะครับฝ่ายตรงข้ามลุกมาเขากด A นะแต่ว่ามันหลบไม่ได้ มันเป็นสแปมนะทุกคน มารอบนี้ถือว่าเป็นโชคของเรานะครับเราได้ลงก่อนแล้วนะครับทุกคน ไปครับ ไวเหมือนกันนี่เรา <laughs> ไวเหมือนกันนี่เรา เป็นไงล่ะ ไม่เคยเจอละสิ ไม่เคยเจอบล็อกสแปมบนดีละสิพ่อหนุ่ม ไม่เคยเจอก็ลองเจอดูนะครับผม วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้มาเล่นตัวของ แชมป์นะผม แชมป์แบบเป็นตัวเป็นตน กาด damage ผิดไปนิดนึงนะ น่าจะงัดไปก่อนเลยนะผม ที่จริงมันงัดได้แต่ว่าตัวเซล่ามันบางนะผม diff มันน้อยนะครับ ผมก็เลยคำนวณ damage ผิดไป สแปมยับยับ <laughs> ยับ ผมบอกเลย ยิง skill แรงๆอย่างนี้นะต่อยมันนะครับผม นี่แหละนะครับผมเป็นอาชีพที่ผมชอบที่สุดในเกมนะ แต่ว่าเป็นอาชีพที่หลายคนมองว่ากากที่สุดในโหมด1-1นะครับ ก็หลังจากที่เราเล่นจบไปเมื่อกี้เนี่ย เราก็มาเจอมวยไทยที่สามารถวนได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งใจเล่นก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเลยทีเดียวนะครับผม เล่นลำบากเพราะว่าเขาเป็นมวยที่วนได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบสเต็ปดีอะ ของเงียบก่อนนะ ใช้สมาธินะครับ เฟรมเล่นก่อน โอ้ แย่แล้วครับ คือตอนนี้แย่นะ โดนสแปมดีๆ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสาย boxing นะครับ มันค่อนข้างหลบง่าย เป็นสายสีฟ้าสาย street นั่นเอง ปาบ วิ่ง เอ้ามึนพอดี สวยครับ นินจานะผมยังไง ขออนุญาตเลยนะครับผม เพราะว่า ต้องเมม <laughs> ไม่ได้นะฮะ นินจามันตีแรงนะผม เนี่ย โดน โอ้โห จับอีก มึนไหมเนี่ย โอ้ดีนะไม่มึน สวน โอ้ยหลุดว่ะ งัดขึ้นสแปมนะผม แล้วก็ต่อ ค่อนข้างเล่นยากเหมือนกันนะ ถ้าเราต้องตามเขาแบบนี้นะ เพราะ boxing อ่ะ มันเป็นสายที่แบบค่อนข้างเสี่ยงอันตรายมากๆครับ เวลาที่เราเล่นแบบว่า ต้องออก skill เยอะอย่างเงี้ย โดนเคาน์เตอร์ง่ายครับ แล้วรอบนี้เราก็เจอกับนินจาอีกแล้ว <laughs> นินจาเยอะไปไหนเนี่ยนะครับ โอเคนะผมก็มาต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามไม่อยู่นะครับ อ้าว ในมุมนี้นะผมมีโอกาสได้บัคนะครับผม ยังไงครับจังหวะนี้เข้ามุมแล้วนะครับผม แต่ว่าเบี้ยวไปนิดนึงจะหลุดไปเนี่ย เบี้ยวนะมุมมันเบี้ยว โอ้เรียบร้อยหลุดเลยเสียดายนะครับผม สวนดิ งัดนะครับผมไม่มีเวลาให้คิดนะครับ ตอนนี้เราเจอเทควันโดที่เล่นเป็นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะผมว่าจะยังไงนะ ห้ามพลาดเลยนะ ถ้าเกิดว่าพลาดเนี่ยมีโอกาส โดนหนักนะ สวนได้ เคาน์เตอร์ได้นะผม จังหวะนี้ ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดกว่า สแปมอีกทีนึง สแปมอีกที โอ้โห แม่งเอ้ยพลาดไปหน่อย <laughs> เมื่อกี้ช้าไปนะครับผม โดนละ โดนเคาะนะครับ คิวไปก่อน แก้เกม ยังไงครับ ขึ้นดีหลังสวน ลุกมา สแปม งัด ลงดี สแปมอีกที โดนคิวแก้ น่าจะรีบงัดไปเลยนะ แต่ยังไงก็โดนคิวอยู่ดีเมื่อกี้ ไม่น่าทันแล้วนะครับ ชิบหายแล้วนะครับ ชิบหายแล้ว หลุดไปเนี่ย จะหลุดไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เอาดี คุณผู้ชม ผมโดนเทวนนะครับ ตอนนี้ เรียบร้อย ก็มาดิครับ ก็มาดิ รอบนี้ผมมีโอกาสได้เอาคืนไง แล้วผมเม้มเลยไง ผมเม้มเลยไง มาดิ เอาละครับผม โปรเจกต์การแก้แค้นของ Omi King นะครับ ยังไม่ได้จังหวะนะครับ สวน จังหวะนี้ต่อเอา damage งัดครับผม น่าจะได้ครึ่งหลอดเลยครับผม งัดอีกที ลงดี สแปม ยังไง สแปมอีกที โอ้โห กดผิดนะผม น่าจะกดขึ้นดีหลังเมื่อกี้ ผมกดผิดขออภัยครับ ถ้ากดขึ้นดีหลังเนี่ยเขาโดนไปแล้ว โดนเคาะเลย ว่าแล้วแม่งอุตส่าห์ลุกดีๆ อุตส่าห์ลุกแบบให้มันโดนยากๆก็ยังโดนอีก สแปมอีกทีดิครับผมรออะไรอะ งัด โอ้โห ไกลไปนะ ไม่น่าได้ นั่นแหละนะครับผม ไกลไปนิดนึงนะ พลาดไป เหลือเลื่อนนิดเดียวนะ อย่าประมาทนะผม แม่งเคาน์เตอร์อีก ยังไง จังหวะนี้ วิ่งหลอกฟับ ปาดหน้าไปดิครับ ถ้าผมเปิดร่างทองใครจะไหวกับผมอะ
เหมือนมึงเหวออะ
ผมถามให้นั่นแหละ ถ้าผมเปิดร่างทองใครจะไหวกับผม หยอกหยอกหยอกนะครับผม มาคนต่อไปนะผม ฮับกิโดนะครับ ฮับกิโด มาดิครับ วิ่งมาตรงนี้ทีหนึ่งนี่มันสเต็ปเทพนี่หว่า ยังไงพ่อหนุ่ม ยังไง ยังไงครับผม โดนเคาน์เตอร์ ลงดี 1,100 1,100นะครับผม ยังไงครับ ยังไงครับ จังหวะนี้สวน ทานอยู่ครับ งัด combo นะผม combo ทีก็ครึ่งหลอดนะครับ skill บวก9ของเรานะครับผม โอ้ จะเดินเข้าไปจับแม่งเขารู้อีก น่าจะสแปมไปเลยเมื่อกี้ เสียดาย ยังไงครับ ครับ ฟับ อ้าว ลงดีอย่างนี้โดนอีกครับผม เข้าล็อกพอดีเลยนะครับ combo เกือบตายลุกมารอสแปม ป้าบ เรียบร้อย ใครจะไหวกับผมแล้วผมเปิดร่างทองอ่ะ ผมบอกแค่นั้นแหละ โอเคนะผมก็ต่อเลยนะผม ไปอย่างรวดเร็วนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นอาชีพจูโดนะ หาจังหวะก่อนครับ อ้าว ได้มุมนี้ด้วยบอกเลย หวานหมู นะครับผม มาครับ เข้าบัคพอดี เมมนิดนึงละกันนะครับผม การ combo หลุดของเงียบนิดนึงละกันนะครับ มาคนต่อมาเป็นฮับกิโดนะครับผม สายฮับนี่เจอในห้องแดงเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้คือแบบ นะเกลื่อนเซิร์ฟอะนะครับผม เจอแต่ฮับกับมวยไทยนะ สวนได้ยังไง เอากาด damage ผิดแม่งติดคีดอกหนึ่งโอ้โหเสียดายนะครับ ถ้าไม่คีเมื่อกี้ไม่ผิดหรอก โอ้โห ไม่พลิกไปข้างหน้าอีก <laughs> บ้าเอ้ย จับไปก่อนครับ เสียจังหวะหมดเลย รอบนี้ ลงดีครับผม ลงดีซ้ำรอสแปม สวยครับผม สแปมอีกทีป้าบ2ทีติดนะครับผม3ทีติดนะครับผม ยังไง ทีที่4ก็มาดิครับ ก็มาดิ คนมันแม่นในสายเลือดครับ จะให้ทำยังไงได้ <laughs> จะให้ทำยังไงได้นะครับ โคตรขิงนะครับผม มา รอบนี้เจอกับฮับอีกแล้วนะครับผม มาฮับเยอะจัด ยังไง อันนี้เหมือนจะเล่น safe โอ้โห โดนเคาะ แย่แล้วครับ แย่แล้ว ต้องเอย้ำๆไว้ก่อนครับ เคาน์เตอร์ได้ สวย ที่เราเอย้ำๆมันได้ผล ยังไง ยังไงครับ จังหวะนี้โดนลูกมั่ว สวนได้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห การได้พีอีกแล้ว ทำไมบ่อยอย่างวะคิง <laughs> พลาดบ่อยไปนะเราอะ โอ้ย โดนอีกแล้ว โดนลูกมั่วอีกแล้ว นี่แหละครับที่ผมบอกผมแพ้คนมั่วแต่สวนได้จังหวะนี้ ขึ้นดี ลุกมา ลุกมา รอสแปม ป้าบ กะไว้แล้วมันอยู่ในการคำนวณ สแปมอีกที งัด แล้วก็คิวซ้ำครับผม เป็นไง ขีดจำกัดสายเลือดการสแปมนะครับผม <laughs> โคตรเบียว แต่ว่าการสแปม boxing เนี่ยมันโหดจริงนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอาไปแบบปรับความเคยชินได้แบบ 100% โอเคนะผมก็รอบนี้ได้ลงคนที่2แล้วฝ่ายตรงข้ามเหลือ3คนนะ ถือว่ายังได้เล่นโดนลูกมั่ว จับอีกมึนไหมเนี่ย โหโชคดีนะไม่มึนนะครับผม เดี๋ยวใจเย็นนะ เปิดเลยนะผมเอา damage ก่อน 5,000 แล้วก็งัดนะครับผม ลงดีซ้ำไม่โดน สแปมต่อนะครับ ตาม step ของเราเลย เรียบร้อยนะครับผม 1ศพ นะครับฆ่าแบบรวดเร็วนะ skill บวก9บล็อกสายสแปมนี่มันน่ากลัวจริงๆนะครับ มันน่ากลัวจริงนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้วิธีแก้นี่คือโดนยาวเลยนะ เพราะว่ามันหลบไม่ได้นะครับผม แบบ fix 100% เลยครับ ยังไงครับ boxing เหมือนกัน แต่เราสวนได้ เราสวนได้ งัดไปเลย ผมขี้เกียจคำนวณ damage แล้ว เซล่าแม่งตัวบางนะ <laughs> ตรงดีซ้ำครับผม ซ้ำ ซ้ำอีกรอบ รอสแปม เรียบร้อย น่าจะตายไหม ไม่ตายนะผม อีกรอบหนึ่งดี เป็นไง สแปม 2 ทีติด ลงล็อกเป๊ะๆอย่างกระจับวาง โอเคนะผมก็มาเจอกับ DX บ้างครับ สายนี้อันตรายนะ ถ้าพลาดนี่คือเราโดนยาวนะ ต่อให้เขาเล่นไม่เป็นหรืออะไรก็เถอะ ถ้าโดนเตะขึ้นมาเนี่ยซวย นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับผม โดนละ โอ้ย คิวไปก่อน สวนนะผม งัดดีนะไม่คิวเมื่อกี้คำนวณ damage ผิดละ อีกทีนึงยังไงโอ้โหโดนคิวแม่งไม่พ้นระยะว่ะ นะครับ งัดนะผม ตายไหมไม่น่าตายนะเพราะว่ามีคิว ตรงนี้ซ้ำแม่งไม่โดนอีกโดนคิวอีก แต่โดนเตะนะโอ้โหเรียบร้อย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเสียหายโอ้โห โหดีนะเมื่อกี้ผมหลอนคิวแล้วเขาไม่เตะผมต่อนะ ไม่งั้นนี่แย่เลยนะ ยังไงครับจังหวะนี้ต้อง ปล่อยเอนี่ไงจังหวะหลุดเอไงนะครับผมจิตวิทยานะครับ <laughs> จิตวิทยา 100% นะครับผมมาต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็รอบนี้ฝ่ายตรงข้ามตึงหน่อยฮะเพราะว่า ถ้าเพื่อนเราไปโดยที่เลือดไม่ลดสักหยดเลยฮะโดนลูกมวยแล้ว สวนเลยครับผมจังหวะนี้งัดขึ้นนะครับ ลงดีซ้ำซ้ำอีกทีนึง รอสแปมนะครับผม รอสแปมอีกทีนึง ลงดีไม่โดนนะครับผม ผมพลาดลงดีอย่างนี้บ่อยนะครับเพราะว่ามันกะยากกว่าสแปมอีกนะ ยังไง ลงดีซ้ำกำแพง โดนลูกมวยอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้ยครั้งที่3แล้วเนี่ยยังไง ครั้งที่4ไม่โดนเนี่ยครับผม ชอบออก skill สุดกันใช่ไหมงัดลงดีซ้ำเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหเจอมวยไทยชื่อวน10รอบผมจะโดนวนสุด10รอบไหมเนี่ย <laughs> ขออภัยครับลิ้นพันมา จับไปก่อนครับจังหวะนี้ เอาจังหวะนี้ไว้ก่อนแล้วรอสแปมอย่างนี้เลย งัดขึ้นเอาชัวร์ไม่ต้องแบบกะ damage แล้วเซล่ามันบางนะกะผิดอีก ซ้ำอีกทีหนึ่ง สแปมไหมระยะไม่ถึงครับเสียดายระยะไม่ถึง ไม่หลอนด้วย <laughs> นิ่งจัดนะครับผม ไม่หลอนอีกแล้วเว้ยนิ่งเกินไปพ่อหนุ่ม นิ่งเกินไป เอาไม่โดนเฉย เขาคิวแก้เลยนะครับเขาไม่อยากตาย นะ <laughs> ครับผมวิ่งโอ้โหโดนสกัดไว้ก่อน แย่แล้วแย่แล้วเลือดลดเยอะแล้วนะครับผม เหวี่ยงหมัดอะไรแล้วก็โดนคิวสวนมายังไง ยังไงครับวิ่งเตะโอ้โหหลบได้ โอ้โหชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมเลือดลดเยอะแล้วนะ <laughs> โอเค โหแม่งเสียเลือดโดยใช่เหตุรอบนี้เราเจอกับแมวน้อยนะครับผมนั่งชื่อซะไม่อยากจะทำเลยนะครับ เป็นคนรักแมวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่ารักแล้วไม่น่ารักแล้วอย่างนี้ไม่น่ารักแล้วครับอย่างนี้ เม้มเลยเม้มเลยนะครับผมสแปมลงดีสแปมอีกทีนึงยังไง สแปม มารอบนี้เราได้อยู่คนละทีมกับแมวน้อยนะผมเราต้องเอาคืนนางให้ได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องผ่านวน10รอบไปให้ได้ก่อนนะครับซึ่งพี่เขาก็ตึงเหลือเกินนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมเกือบตายลงดีซ้ำตึงนะเหรอสแปมไปดิครับผมหลักการเดิมคอนเซปต์เดิมคอนเซปต์เดิมๆที่ไม่มีอะไรเลยแต่มันก็โหดเพราะมันคือ boxing spam ยังไงล่ะมันหลบไม่ได้นะครับพ่อหนุ่มอย่าพยายามหลบนะครับแนะนำให้คิวแก้ไปเลยนะครับ <laughs> มาถึงเวลาล้างแค้นของเราแล้วนะครับผมเราจะต้องเอาคืนนางคนนี้ให้ได้เราจะไม่แพ้เธออย่างแน่นอนแมวน้อยมาดิ มาดิ นี่ไงแล้วผมเล็งเอามุมนี้เอามุมนี้เลยไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วเธอมาขัดขวางเราทำไมเราจะได้เก็บสีหล่อๆแอ๊กๆอยู่แล้วฮะไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเธอมาขัดขวางอุดมการณ์เราทำไมไม่ต้องเล่นนะครับผม <laughs> ที่มาของเขาไม่ต้องเล่นคือกด W ใส่ผมแล้วผมไม่ได้แอ๊กแค่นั้นแหละ <laughs> หยอกหยอกหยอก อ๋อนะครับผมรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วผมเล่นนานแล้วผมเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยแล้วมา ดูกันฮะเราเจออาชีพนินจาโดน skill มึนๆอย่างนี้อีกแล้วนะเหมือนเขาจะเล่นมั่วๆกันแปลกๆนะพวกที่ผมโดนเนี่ยนะครับผม ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันกดมั่วแล้วผมชอบโดนมันทำไมวะ งัดเข้ากำแพงไปนะครับผมลุกมาสแปมนะครับผม ยังไงยังไงยังไงลุกให้ดีนะเอ้าไม่ถึงนะครับผม แม่งผมกะระยะพลาดไปหน่อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โดน W อีกแล้วเหรอทำไมเขาพร้อมใจ W เราจังวะ โดนจับโอ้โหลงดีซ้ำอีกโอ้ยเจ็บเสียหายเสียหายหลายแสน ลุกขึ้นมาสแปมสแปมโอ้โหแม่งเลือดหายไปเกือบหมดหลอดนายลดเลือดเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วผมเจอน็อตไงอีกนะครับผมเจอน็อตไงอีกไงตัวตึงไง <laughs> นะครับผม มาเคาน์เตอร์ได้ ต่อไปก่อนนะครับผม งัดขึ้นนะครับผมงัดลงดีสแปม แล้วก็ไม่ถึงนะครับผมไม่เป็นไรได้อยู่ โหแม่งผิดองศาลงดีแล้วก็เคาะต่อแล้วก็งัด สแปมดอกนี้แหละเรียบร้อยนะครับผมป้าบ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  ลงดีพอดีเป๊ะเลย damage นะครับผม มาวน10รอบไปแล้วตัวตึงอีกแล้วนะครับผมมีแต่คนตึง ยังไงครับ จังหวะนี้ ยังไง จับอ๋อจับลมนะครับผม โดนจับของจริงแล้วตอนนี้ สวน นี่แหละจังหวะแบบเฉียบคมนะครับผม ยังไงครับ เคาะไปก่อน รอนะผมรอเขาลุกนะครับ สแปมเหมือนเดิม โอ้ไม่ถึงโดนศอกกลับด้วย <laughs> โดนศอกกลับด้วยนะครับผม ยังไง ยังไงครับจังหวะนี้ถ้าผมโดนนี่ผมก็ตายได้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมยังไม่โดนเขาวนเลยเพราะเขายังไม่ได้ลงดีผมสักครั้งเลยนะ ผม safe จัดไงเอาชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ดีนะเขาไม่นี่นะดีนะเขาไม่ต่อ combo แบบ อันเนี้ยเคาะทีนึงแล้วก็หมุนต่อนะดีนะเขาไม่รู้นะครับ วิ่ง Rider Kick ยังไง ยังไงครับ ลุกแบบเท่ๆ อ้าวอย่างนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อยสิอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมคนสุดท้ายแล้วนะครับผมเลือดเหลือแค่นิดเดียว <laughs> จะไหวไหมเนี่ยนะครับผมแล้วผมต้องเก็บ4โดยที่เลือดผมเหลือแค่หยิบมือนะคุณผู้ชมผมจะทำได้ไหมเนี่ย มาลองดูกันฮะ ผมไม่กลัวเลยกลัวโดน W นี่แหละนะครับ โอ้โห แล้วฝ่ายตรงข้ามนี่คือเล่นแบบ safe จัดเลยนะ <laughs> ไม่เล่นกับผมเลยไม่เข้าเลยผมต้องตามแหละว่าเลือดผมน้อยกว่าไงเขาเลยจะ safe ได้นะ หาจังหวะเข้าดีๆคิง นะครับผม ยังไงครับป้าบนี่โดนนะผมยังไง งัดไปก่อนงัดอีกรอบยังไงครับสแปม สแปมอีกทีนึงลงดีสแปมอีกทีสแปมอีกทีเนี่ยสแปมสร้างปาฏิหาริย์เอ้าแม่งผมไม่สแปมต่อมะ นิ้วล็อกเหรอ <laughs> ดีเคาน์เตอร์ได้ โอ้มือลั่นอีกแม่งทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเก่งเหรอ <laughs> นะครับผมยังไงครับโหแล้วหลอดเขียวแล้ว <laughs> นะครับเห็นหลอดเขียวๆแล้วผมเสียวเลยว่ะคุณผู้ชมแม่งเอ้ยว่าแล้ว โอ้โดนจนได้นะครับคุณผู้ชมโดน W จนได้นะ ยังไง เลือดเหลือหยิบมือจริงๆนะเนี่ย โอ้โหแล้วเขาดึงจัดเลยไงเขาดึงจัดเลยไง สวนได้คิงโอ้ยมือไม่ไปสวนเอ้ยยังไงยังไง สแปมโอ้โหวืดได้ไงเนี่ยจับไปก่อน งัดนะครับผมลุกมาดอกนี้สแปมเรียบร้อยโอ้โห เลือดเหลือแค่แบบ หยิบมือนะครับคุณผู้ชมเกือบไม่ไหวอ่ะเกือบตายนะครับผมโดน W ไป2คนทำไมเขาพร้อมแรงพร้อมใจกัน W แล้วจังวะเหมือนเขาเตรียมกันมาเหมือนเขานัดกันมายังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ ถึงแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ที่แย่ยังไงผมก็ยังเก็บสีได้เสมอเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น Boxing ของผมในวันนี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบกันนะครับผมก็เป็นคลิปที่ผมเปิดหน้าเล่นด้วยนะครับก็ได้เห็น react ต่างๆเวลาที่ผมเล่นนะอาจจะดูนิ่งไปสักนิดหนึ่งนะผมยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงแบบใส่เสื้อคนละตัวกันกับตอนที่ผมเปิดคลิปนะคลิปนี้เนี่ยนะผมอัดเสร็จนานแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ว่างมาทำช่วงปิดคลิปนะก็เลยดองไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็หลังจากที่ผมได้ spoil ไปเนี่ยผมก็ทำคลิปเสร็จตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้มาตัดต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็น่าจะรอกันนานอยู่นะยังไงขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะผมที่คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยแล้วก็อาจจะถามผมเข้ามาบ้างนะว่าการสแปมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะผมจริงๆแล้วเราแบบยังไงถึงจะเรียกว่าสแปมนะผมการสแปมจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมช่วยอธิบายหรือว่าขยายความให้เราเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับผมการสแปมเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรือว่าเข้าใจยากเลยครับการสแปมเนี่ยมันก็คือการใช้ความแม่นยำเพื่อตัดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะหลบหลีกหรือว่าเคาน์เตอร์เราได้นั่นเองนะครับไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะลุกมายังไงนะครับผมถ้าเรา skill แม่นแบบ 100% เนี่ยยังไงมันก็โดนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเวลาที่ลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งแค่ 0.5 วิหรืออาจจะเสี้ยววิจริงๆเนี่ยที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้โดยที่เขาไม่สามารถคาดเขินอะไรเราได้เลยนะครับไม่ใช่แค่สาย boxing นะครับที่สามารถสแปมได้ครับกิโดเทควันโดจูโด คาโปเอล่าหรือสายอื่นที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงเนี่ยก็สามารถสแปมได้อีกเยอะเลยครับแต่สาย boxing เนี่ยมันมี skill spam ที่รวดเร็วแล้วก็น่ากลัวมากนะครับถ้าเกิดว่าเราแม่นยำเนี่ยมันอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยขัดขืนอะไรไม่ได้เลยนะครับลุกมาโดนลุกมาโดนอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปข้างต้นในคลิปนะครับแต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็น boxing ที่เล่นแบบ step อย่างนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า boxing เนี่ยมันเป็นสายที่มีข้อเสียค่อนข้างที่จะเยอะนอกจาก skill จะระยะสั้นแล้วเนี่ยมันยังโดนเคาน์เตอร์ง่ายอีกด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยแบบเน้นออก skill กันสักเท่าไหร่นะปกติก็จะเล่นแบบว่าsafe safe นิดนึงนะครับรอจังหวะที่ชัวร์จริงๆแล้วเราถึงจะออก skill สวนฝ่ายตรงข้ามไปนะแต่ในการเล่นของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบออก skill เยอะนะอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่ว่าชอบเล่น skill เยอะเพราะว่าการเล่น skill เยอะเนี่ยมันดูสนุกนะมันเลยทำให้รูปแบบการเล่นของผมมันออกมาเป็นประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าใครชอบหรือว่าอะไรยังไงนะก็ลองเอาไปปรับใช้ในแบบของตัวเองก็ได้นะครับแต่ตอนที่คุณผู้ชมเห็นผมเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นว่าตรงไหนมันเหมาะกับตัวเองแล้วสามารถนำไปปรับใช้ได้เนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้หรือว่าประยุกต์ในแบบของตัวเองดูนะครับอาจจะทำให้ตัวเองเล่นได้ดีขึ้นนะครับการสแปมก็มีแค่นั้นเลยครับมันเป็นการใช้ความแม่นยำเพื่อตัดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเหมือนแบบว่าเราล็อกผลให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถหลบหลีกเราได้แค่นั้นเองนะครับผมมันไม่ได้ซับซ้อนเลยเลยถ้าเกิดว่าเราออก skill แม่นเนี่ยต่อให้เขากด A ยังไงกดให้ตายยังไงนะผมมันก็หลบไม่ได้อยู่ดีเพราะมันคือสแปมนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Excellent! Excellent! Over! Fight!
Excellent! Double KO!